Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใครที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้ที่เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลยอดเยี่ยมช่วงล่างยึดเกาะถนนและโครงสร้างที่แข็งแรงปลอดภัย สไตล์ดุดันแบบอเมริกัน วันนี้พลาดคันนี้ไม่ได้เลยนะฮะ กับคันนี้เลย 2018 Ford Ranger 4 ประตูยกสูง Hi-Rider Doublecab 2.2 XLT ไมล์ 20,000 มาอีกแล้วนะฮะ Ford Ranger กระบะสายพันธุ์แกร่งจากอเมริกันนะฮะ นอกจากดีไซน์ที่เท่ดุดันนะฮะ ยังแฝงไว้ด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมขับสนุกช่วงล่างยึดเกาะถนน และแข็งแรงปลอดภัยฮะ แล้วพละกำลังแบบว่าสุดยอดเลยนะ 2.2 XLT 160 แรงม้า วันนี้มีตัวนี้มาปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วฮะ กับคันนี้เลยฮะ 2018 Ford Ranger Double Cab 4 ประตูยกสูง Hi-Rider 2.2 XLT เกียร์ออโต้ใหม่ 20,000 รถใหม่ป้ายแดงนะครับ 869,000 บาท ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา โมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆ จดทะเบียนก็ 2018 มาด้วยสีดำเท่ๆ ดุๆ แบบนี้เลย วันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อวาน รีบเอามารีวิวให้ดูเลย มาดูกันเลยครับว่าล้างขึ้นมาแล้วโครงสร้างเป็นยังไง แล้วมีอะไรต้องเก็บงานบ้างหรือเปล่า มา ตัวนี้โมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเป็นกระจังหน้า minor change นะ minor change ก็จะได้กระจังหน้าแบบเท่ๆ เป็นโครเมียมใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ มาในทรงแบบรถกระบะสไตล์อเมริกันว่าดูดุดูสวยดูเท่มากๆ โคมไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะฮะโคมไฟยังใสยังสวยยังดูดี เพราะว่าวิ่งแค่ 20,000 โล ทั้งซ้ายทั้งขวาโคมไฟใสปิ๊งสวยใสเลยนะครับมีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคโรงงานนะครับทั้งสองฝั่งยังอยู่ดีฝากระโปรงล้างขึ้นมาแล้วคาดว่าจะต้องเก็บสีให้ท่านผู้ชมแน่ๆเพราะว่าสะเก็ดหินและรอยขี้นกกระจัดกระจายหลายจุดนะแต่ว่าชนหนักเนี่ยไม่มีหรอกนะเดี๋ยวจบคลิปนี้ขออนุญาตเอาเข้าอู่สีเก็บชิ้นนี้ให้ละกันมาต่อกันในส่วนของกันชน กันชนล้างขึ้นมาแล้วก็คิดว่าไม่รอดเช่นเดียวกันรอยขนแมวค่อนข้างเยอะกระจัดกระจายหลายจุดกันชนหน้าและฝากระโปรงเดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บให้ละกันมุดกันนิดหน่อย ดูช่วงล่างด้านล่างหน่อยเป็นยังไงช่วงล่างสมบูรณ์สวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมนะฮะไม่มีชนหนักอะไรโอเคท่อนหัวผ่านเดี๋ยว เก็บสีให้2ชิ้นนะครับด้านหน้ามาต่อกันที่ภาพรวมแถบขวานะครับล้างแล้วก็ขัดขึ้นมาและรอบหนึ่งที่ต้องทำแน่ๆคือแก้มขวานะครับมีรอยบุบนะค่อนข้างชัดเจนมีรอยขนแมวก็ค่อนข้างยาวอ่ะเดี๋ยวชิ้นนี้เก็บสีให้นะจ๊ะนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะเครื่อง 2.2 ชิ้นอื่นที่เหลือดูแล้วขัดได้ไม่ต้องไปทำนะครับเคาะไปยังบางๆใสๆริ้วรอยชิ้นอื่นถือว่าน้อยนะครับ ก็มีแค่ท่อนหัวกับแก้มขวากระบะหลังก็สวยเช่นเดียวกันเคาะไปยังบางๆใสๆริ้วรอยถือว่าน้อยนะครับกระจกมีฟิล์มให้กันสาดให้จากเจ้าของเดิมมือจับเป็นโครเมียมนะครับเจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้ขอบคุณมากนะครับหายไปไหนอันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาออกแล้วกันนะให้เหลือแต่เบ้ามันจะได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมอันนี้จะเอาออกแล้วกันให้มันเป็นโครเมียมส่วนเบ้าด้านหลังยังดูดีก็ไปตามนี้นะบันได เดิมๆจากโรงงานนะครับให้มายังสวยปีนดูกระจกเดี๋ยวกระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวเท่ๆก็เรียบร้อยใช้ได้หลังคาปีนดูกันนิดนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะเสาอากาศมีทั่วไปตามมาตรฐานหลังคาดูแล้วใช้ได้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวเคาะไปยังโอเคนะครับล้อแม็กเนื้อเดิมลายเดิมนะครับปี 2018 ก็จะให้ล้อแม็กลายนี้นะครับเป็นแม็กอัลลอยสีเทา ยังสวยยังดูดีนะครับยังสมบูรณ์ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะครับ ยางให้มาเป็นยางติดรถจากโรงงานของ Bridgestone Dueler นะฮะปี 2018 พร้อมตัวรถเลยนะครับแต่วิ่งน้อยฮะวิ่งน้อยก็ยังดอกเหลือเยอะยางเป็นเบอร์ 265 65R 17 ล้อแม็กขอบ 17 ดอกยังเหลือเยอะครับยังลึกยังสวยยังเต็มว่ายังนิ่มยังคมได้อีก3ปีสบายๆชัดซีสวยงามครับไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไร ล้อหน้าครับมาแบบเดิมๆเช่นเดียวกันและยังสวยยังสมบูรณ์ดีไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทยางปี 2018 พร้อมตัวรถของ Bridgestone Dueler วิ่งแค่ 20,000 ดอกยังเหลือเยอะครับยังใช้ได้ยังลึกยังสวยยังนิ่มยังคม ได้อีก3ปีแน่นอนซุ้มล้อสวยงามเบ้าโช้คสวยงามแชสซีสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมนะครับ โครงสร้างหลักกันต่อประตูหลังก่อนแล้วกัน เปิดมาแล้วมองเห็นเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนนะครับดึงลูกยางเม็ดอาร์คอยู่ครบลูกศรชี้ออกด้านนอกเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Ranger หลังคา เม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในประตูครับเดิมหมดทุกจุดน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอด เสากลางขวาน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดสติกเกอร์เรียบเนียนแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง MPBL ลงท้ายด้วย 195933 เรียบเนียนสวยงามเสากลางเม็ดอาร์คอยู่ครบลูกศรชี้ออกด้านนอกนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Ranger เสาด้านหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ หน้าขวาด้านล่างเม็ดอาร์ค สวยงาม ซอกในประตูเดิมหมดทุกจุดนะจ๊ะ น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับด้านหลังกันบ้างมีพื้นปูกระบะมาให้เป็นพื้นปูกระบะที่แถมมาตั้งแต่ตอนออกโชว์รูมป้ายแดงยังอยู่ในสภาพสวยดูลักษณะใช้งานส่วนตัวไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนนะครับยังดูดีมากกระจกเดิมของ Ford และฟิล์มและไลฟ้ามีไฟเบรกให้ด้วยนะครับ ไฟท้ายยังสวยครับสมบูรณ์เลยขวาแบบนี้ซ้ายก็แบบนี้ สวยใสปิ๊งเลยนะครับฝากระโปรงท้ายเรียบร้อยครับดูแล้วไม่ต้องทำอะไรสวยสติกเกอร์เดิมหมดนะฮะ XLT เคาะไปยังบางๆมีกันชนมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ยังสวยยังดูดีมากๆนะครับใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะเปิดดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับปึ๊บเปิดมาแล้วฮะตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามทั้งซ้ายทั้งขวายังสมบูรณ์ดีมุดกันสักเล็กน้อย มุดไปแล้วล้ออะไหล่มีให้เหมือนเดิมยังไม่โดนขโมยนะเพลาล้อแหนบแชสซีสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรใช้ได้เลย มาต่อกันที่ฝั่งซ้ายนะครับ กระบะหลังฝั่งซ้ายดูภาพรวมแล้วโอเคนะใช้ได้อยู่ เคาะไปยังโอเคตรงนี้มีรอยเล็กน้อย ขออนุญาตขัดเอาละกันนะฮะเพราะว่าถ้าให้ไปทำนี่เดี๋ยวเวลาพ่นต้องพ่นทีทั้งบานซึ่งแต่ไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่าผิวนี้เป็นผิวเดิมโรงงานนะฮะ ไม่แนะนำให้ไปยุ่งเนาะเดี๋ยวใช้ขัดเอาละกันมีรอยขนแมวตรงนี้นิดหนึ่งประมาณ3นิ้วแต่ไม่น่าเกลียดนะฮะไม่ใหญ่มาก ตัวนี้ดีเซลล้วนๆนะฮะก็เติมดีเซลทั่วๆไปละกัน ประตูเป็นไง 2 บานนี้ตรงนี้มีลักยิ้มนิดหน่อยเดี๋ยวเรียกช่างลักยิ้มมาดูดให้ละกันไม่ต้องไปทำนะฮะมีลักยิ้มตรงนี้นิดหนึ่งที่เหลือดูดี โอเคนี่ก็มีลักยิ้มนิดหน่อยเดี๋ยวเรียกช่างลักยิ้มมาดูดให้ละกันไม่ต้องไปทำนะเพราะว่าที่เหลือ 90% ยังสวยยังเนียนยังใสไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาแก้มซ้ายก็สวยเช่นเดียวกันเดี๋ยวขัดให้อีกสักรอบหนึ่งนะฮะกระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้มือจับโครเมียมมีเบ้ารองกันรอยขีดข่วนให้ นะครับด้านหลังเดี๋ยวเอาออกนะจะได้เป็นโครเมียมเหมือนกันทั้ง4บานส่วนเบ้ารองยังดูดีคงไว้นะครับล้อแม็กเนื้อเดิมลายเดิมสเปคเดิมจากโรงงาน ยังดูดีไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรดอกยางยังสวยนะฮะยังเหลือเยอะยางพร้อมตัวรถนะแต่วิ่งน้อย 20,000 โลก็ดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะมากซุ้มล้อเบ้าโช้คสวยงามแชสซีสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะ ล้อสุดท้ายหลังซ้ายก็ ใช้ได้อาจจะมีเบียดฟุตบาทนิดหน่อยนะครับ เบียดฟุตบาทเบาๆนะฮะ วงนี้เดี๋ยวซ่อมให้ละกันนะครับเดี๋ยวเรียกร้านล้อแม็ก มาเอาไปเก็บสีให้ละกันมีถลอกนิดเดียวเนาะตรงนี้ก็ตามภาษารถใช้งานต้องมีกันบ้าง ก็ถือว่ามีล้อเดียวก็ถือว่าโอเคนะยังใช้ได้ที่เหลือยังโอเคครับยังดูดีนะครับดอกยางยังเหลือเยอะมากนะครับยังสวยเลยนะฮะนิ่มๆคมๆลึกๆแบบนี้แชสซีสวยงามสมบูรณ์มากครับไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะ โครงสร้างหลักกันต่อเลยครับ เปิดมาแล้วฮะเม็ดอาร์คสวยงาม เสากลางเม็ดอาร์คไม่ใช่เสากลางด้านหลังขวาด้านหลังซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ หลังคาเม็ดอาร์คอึ๊บโอ้โหลูกยางเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามลูกศรชี้ออกด้านนอกเป็นเอกลักษณ์ของ Ranger ซอกในประตูเดิมหมดทุกจุดนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรทั้งนั้น เสากลางน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมๆเลยน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามเสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์ค อยู่ เหนียวมากลูกยางเหนียวเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวไปลงไป นะแก้มซ้ายครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะภาษีต่อให้แล้วหรือยังหมดธันวาคมอ่ะเดี๋ยวต่อให้ละกันพิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้นะ กระจกเดิมของ Ford นะครับพร้อมฟิล์มรอบคันไปดูห้องเครื่องกันไปมาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะฮะสุดยอดเครื่องยนต์นะฮะขุมพลังดีเซล 2.2 XLT เครื่องยนต์ Duratorq TDCI หรือเครื่อง Common Rail นั่นเองนะฮะแรงม้า 160 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีด อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ไมล์น้อยมาก 20,000 โล โครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมหมด เริ่มกันจากซอกในด้านขวาก่อนละกัน รถดำๆอาจจะดูยากหน่อยน็อตเดิมไม่มีขยับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยขยับน็อตเดิมหมดทุกจุดไฟหน้าเดิมของ Ford นะครับเบ้าโช้คอาจจะดูยากนะฮะมันแน่นไปหมดเลยนะฮะดูตรงนี้แล้วกันรูกลมคมกริบรูคมแชสซีมองลงไปรูกลมคมกริบนะ marking แต้มสีจุดต่างๆคานขวารูกลมคมกริบคานหน้าอาจจะดูยากอาศัยดูสติกเกอร์เอาละกันมันมีพลาสติกบังสติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะแกะเก่าสติกเกอร์ยังอยู่ครบคานซ้ายนะฮะรูกลมคมกริบนะฮะรูกลมคมกริบแก้มซ้ายน็อตเดิมหัวน็อตไม่มีรอยถอดหัวน็อตไม่มีถลอกไม่มีรอยพ่นมีเบรก ABS ให้เหมือนเดิม แผ่นกันร้อนยังสวยยังดูดีเบ้าโช้คมองลงไปสวยงามแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้ถ้าเกิน6เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้ฝากระโปรงน็อตเดิมครับไม่มีขยับเลยน็อตไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบแผ่นกันร้อนยังสวยยังเนียนยังใสรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดรูกลมคมกริบตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอรูกลมรูกลมผิวพรรณด้านใต้เดิมๆจากโรงงานนะ ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเลยไมล์ 20,000 ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย อ่ะไมล์ 20,000 นะฮะก็ถือว่ายังใสเครื่องแน่นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไปดูห้องโดยสารกันครับมาสำหรับภายในห้องโดยสารตามสเปคเดิมจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะครับส่วนเบาะหนังที่ท่านผู้ชมเห็นต่อไปนี้เป็น เบาะหนังที่เจ้าของท่านแรกหุ้มมาให้เรานะครับ เป็นหนังที่ โชว์รูมเขาทำแถมให้ตั้งแต่สมัยออกป้ายแดงนะครับ เราเอามาก็ทำความสะอาดให้อย่างเดียวนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะว่าวิ่งแค่ 20,000 โลก็ถือว่ายังดูดีนะครับ ยังสวยยังใสใช้ได้นะครับฟอกขึ้นมานี่สวยดุเท่เลยใช้สีดำผสมกับสีเทาเดินได้สีเงินโอ้สวยเลยนะฮะเบาะเป็นเบาะธรรมดานะฮะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตัว4ประตู XLT ถ้าไม่ใช่ Wildtrak ก็จะสเปคสุดแค่นี้กุญแจเป็นแบบเสียบทั่วไปเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดละกันแผงข้างมีลำโพง tweeter มาให้นะครับวัสดุต่างๆก็ถือว่ายังเดิมๆสวยๆนะฮะแผงข้างเจ้าของเดิมเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังมาให้เรียบร้อยแล้ววัสดุต่างๆยังโอเคดูดีตรงนี้มีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับตามการใช้งานฟิล์ม ยังสวยนะไม่รู้ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวค่อยๆหาไปให้นะครับด้านหลังนะครับเปิดมาแล้วฟิล์มสวย Master นะฮะก็ ยังสวยยังดูดี แผงประตูหลังก็โอเคนะ ใช้ได้ยังสวยยังดูดีมีรอยบ้างเบาๆ ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะแต่อีก 90% ถือว่ายังสวยเลย ด้านหลังนะครับก็หัวหมอน 3 ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX มีให้ นะครับมีที่เท้าแขน ร่องวางแก้วน้ำอะไรมีให้ตามสเปคนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังจะมีพอร์ต power outlet 12 โวลต์มาให้นะครับ ด้านล่างจะยกได้แต่ว่า Ford นี่เขาเวลายกเขาต้องยกทั้งแผงนะครับ เขาจะไม่ได้ยกแยกไซส์แบบ 50-50 เหมือนรถญี่ปุ่นนะ เวลายกต้องมาหมดนี่เลยนะครับ ด้านล่างจะมีช่องเก็บของให้เล็กๆ น้อยๆนะครับ ไว้วางของเล็กๆ น้อยๆ อะไรเงี้ยนะ โอ้ก็เท่ดีนะครับ อ่ะแผงประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วโอเค สวยเนียนใสใช้ได้ ฟิล์ม Master รอบคันยังสวยยังดูดีนะครับเบาะ เจ้าของเดิมให้มานะครับ ก็ทำหนังมาให้เราก็ถือว่าเนียนยังสวยยังดูดีเรียบร้อยเลยนะครับ หน้าซ้ายเปิดมาแล้ว แผงประตูเนียนกริบเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับ ฟิล์ม Master ให้มาก็ยังดูดี เบาะเป็นเบาะ manual ปรับด้วยมือทั้งหมดทั้งซ้ายขวานะ ฟอกขึ้นมายังสวยยังใสเนียนใช้ได้นะถือว่าใช้รักษาไปลองขับกัน คันนี้มีมือจับช่วยขึ้นลงก็สะดวกสบายหน่อยเนาะขึ้นง่าย กุญแจเป็นแบบเสียบทั่วไปนะ มีรีโมทให้กุญแจสำรองมีให้ครบ สตาร์ทขึ้นมาแล้วเลขไมล์ปัจจุบัน 23,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับอายุรถ 4 ปีถือว่าไมล์โคตรน้อย อ่ะ เปิดแอร์ก่อนร้อนนะฮะ สำหรับรถกระบะ 4 ปีใช้แค่ 20,000 โลน้อยมาก นะครับ ตกปีละ 6,000 โลเท่านั้นเอง แอร์เป็นแอร์ manual นะครับ ปรับความแรงได้ 7 ระดับนะฮะ ปรับอุณหภูมิแบบ manual นะครับ ไม่มีแอร์ auto นะ แต่เย็นเหมือนกัน เย็นฉ่ำเลยนะครับ ปรับทิศทางแบบ manual นะฮะ แต่เป็น manual เท่ๆนะฮะ มัน manual หรือมันดิจิตอลวะเนี่ย ไม่แน่ใจนะฮะ มันกึ่ง manual กึ่งดิจิตอลนะ เพราะว่ามันโชว์ข้อมูลด้านบนนี้ด้วยนะครับเนี่ย มันโชว์ข้อมูลด้านบนได้ด้วย นะ เป็น manual แหละนะฮะ เป็น manual แต่เป็น manual ที่แบบไฮโซหน่อยนะครับ ก็ ปรับทิศทางปรับอุณหภูมิอะไรก็มี มาตรวัดอยู่ด้านบนด้วยเนาะ คอนโซลด้านหน้ามาด้วยสีดำ เป็นพลาสติกแข็งๆ ซึ่งยังดูดียังเนียนยังใสยังสวยนะครับ ยังสมบูรณ์มากๆ ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS นะครับ ตรงกลางก็เป็นที่วางของเล็กๆ น้อยๆ รุ่นนี้พอ minor change แล้วให้หน้าจอมาแบบใหญ่เลยนะครับ ดูดีสวย ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนึกก่อนไม่ใช่ จอเดิมจริงๆ เป็นจอแบบเล่นได้แต่ CD นะ นึกออกแล้ว จอเดิมจริงๆ โรงงานเล่นได้แต่ CD จอนี้เจ้าของเดิมใจดีแถมมาให้เราเป็นจอ Android นะครับ ก็เป็น โอ้โห อย่างดีด้วยนะ เป็นแบบระบบสัมผัสนะฮะ โอ้โห เป็น Android ต่อเน็ตได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ต่อมือถือได้ เพราะฉะนั้นมีกล้องหลังแน่นอนนะครับ เจ้าของเดิมใส่กล้องหลังเพิ่มมาให้เราแล้ว โอ้ ใหญ่โตสวยงามเลยนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังอีกต่างหาก เยี่ยมขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเอง ถัดมาด้านล่างก็จะมี power outlet ให้นะครับ ซ้าย 12 โวลต์ ตรงนี้ USB ด้านในมี AUX ให้นะครับ 1 พอร์ตเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ มี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับ คอนโซลเกียร์คันเกียร์วัสดุต่างๆ ยังสมบูรณ์ยังสวยยังดูดี ร่องวางแก้วน้ำเท่ๆ 2 ร่องที่เท้าแขน แข็งๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในโล่งๆและไม่มีพอร์ตอะไรอีกนะฮะ พวงมาลัยมี Cruise Control ให้ก็ไฮโซนะเหมาะสำหรับขับทางไกล มี multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงสั่งงานด้วยเสียงโลโก้ยังสวยยังดูดีแอร์แบ็กวัสดุต่างๆ ยังสมบูรณ์ เนื้อพวงมาลัยยังเนียนยังใสกริบเลยนะฮะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรแล้วเบาด้วย ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกัน ลงขึ้นลงขึ้นได้ 2 ทิศทางนะฮะ น้อยไปนิดนึงนะ แต่ก็ตามสไตล์ฟอร์ดเขาจะให้แค่นี้ กระจกไฟฟ้า 4 บานที่คนขับได้ออโต้ กระจกมองข้าง ปรับด้วยระบบไฟฟ้า พับข้างด้วยระบบไฟฟ้า central lock ใช้งานได้ตามปกติ ไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้เสร็จสรรพนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยนะฮะ มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าด้วยนะฮะ เจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหน้ามาให้เราแล้วไปตามนี้เลยนะครับ เพดานมีช่องเก็บแว่นให้เท่ๆนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้นะครับ ด้านหน้าก็ 3 ดวงเข้าไปแล้ว ตรงกลางให้มาอีก 1 ดวงโอ้ทั่วถึงเลย เพดานสีเทาที่บังแดดสีเทา โอ้ มีไฟที่กระจกแต่งหน้าด้วยเยี่ยมเลยนะฮะ ซ้ายขวามีให้ครบ เพดานยังสวยยังเนียนยังใสดูดี โอ้ สวยเลยฮะ เนียนเลย 20,000 โล ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร วัสดุนะครับชอบมากเลยเล่นสีเนื้อทรายเป็นสีเทาเท่ๆแบบนี้ ตัดกับบางส่วนที่เป็นสีไทเทเนียม โอ้เยี่ยมเลยฮะ ด้านล่างเก๊ะซ้ายมีอะไร แฟ้มมีให้นะฮะ เยี่ยมมาก คู่มือใช้งานนะครับ น่ารักน่ารักมีให้นะครับ คู่มือเช็คระยะมีให้ คู่มือฉบับย่อมีให้เยินนิดหนึ่งอ่ะมาดูกันเนาะคันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ ปี 2018 อ่ะออกรถก็ปลายปีด้วยนะ พฤศจิกายน 2018 นะครับ เพิ่งจะ 4 ปีใหม่ 20,000 อ่ะ โอ้โห น้อยไปไหน เลขเครื่องยนต์ P4AT ลงท้ายด้วย 2728367 เลขชัสซี MPBL ลงท้ายด้วย 195933 ชื่อผู้หญิงนะแต่จริงๆแฟนเขาขับนะฮะรถสไตล์นี้ผู้ชายขับออกที่ ฟอร์ดสมุทรปราการ New Era Sale นะครับ เช็คระยะเป็นไงมาดูกัน โอ้โห ดูแลรถดีมากครับ 6,000 โล 7,900 13,000 23,000 ก็เพิ่งจะเข้ามาเมื่อตุลานี่เองนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วด้วยเปลี่ยนไส้กรองไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาทำแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนนะอะไรที่เขาทำไปแล้วไปตามนี้เลยเปลี่ยนไส้กรองเชื้อเพลิงอีก ยางปัดน้ำฝนก็เปลี่ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะฮะไปตามนี้เลยนะฮะก่อนออกรถไม่ต้องทำอะไรแล้ว อันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อ28ตุลาไม่กี่วันนี้เองนะเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันก่อนจะขายเรานะฮะ เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะ เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองดีเซลแล้วนะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนด้วย แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นคันนี้ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเขาเข้าให้เรียบร้อยแล้วที่ ศรีนครินทร์ New Era Sale ฟอร์ดสมุทรปราการนะ โอเคเยี่ยมเลย สำเนาอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวไม่อยู่อ้าวมีอะไรขอดูก่อน อะไรเขาเนี่ยทิสโก้ ประกันหมดแล้วนะครับ <laughs> หมดแล้วไม่ต้องไปดู อ่ะมา สำเนารถกันหน่อยลืมหยิบมาคันนี้นะครับโมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆจดทะเบียนธันวาคม 2018 ภาษีเดี๋ยวต่อให้ไม่ต้องห่วงป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลยรถมือแรกมือเดียวชื่อผู้หญิงนะแต่จริงๆผู้ชายขับนะครับสีดำเดิมโรงงานเลขตัวถัง MPBL ลงท้ายด้วย 195933 เลขเครื่องยนต์ P4AT ลงท้ายด้วย 28367 ดีเซล 4 สูบ 2.2 ลิตร 160 แรงม้ามือแรกมือเดียวผ่อนกับทิสโก้ใครอยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายมาไปลองขับกันตัวนี้เบาะธรรมดานะฮะก็ตามสเปค XLT ก็จะสุดแค่นี้ อ่ะ มา กระบะออโต้ก็ขับได้ทั้งชายหญิงนะฮะ สะดวกสบายเกียร์ออโต้6 สปีด160แรงม้า ทดสอบวงเลี้ยวกันหน่อยละกันนะฮะ อย่างหนึ่งเลยที่ชอบคือพวงมาลัยเบามาก ในสายรถกระบะผมว่าเรนเจอร์พวงมาลัยเบาสุดแล้วรวมถึงเอเวอเรสต์ด้วยนะพวงมาลัยเขาเบามาก feel เหมือนขับรถเก๋งเลย ไม่ได้รู้สึกว่าขับรถกระบะเลยเพราะพวงมาลัยมันเบาแล้ววงเลี้ยวโอ้โหแคบมากนะเนี่ย วงเลี้ยวแคบสุดๆฮะ กลับรถผ่านแบบเหลือๆไม่ต้องลุ้นเลยโยกทีเดียวผ่านสบายๆเป็นรถที่ใหญ่แต่คล่องตัวนะครับ อัตราเร่งเป็นไงโอ้โหออกตัวพุ่งหลังติดเบาะเลยนะเครื่อง 2.2 ก็จริงแต่แรงมากเบรกจึกดีเยี่ยมช่วงล่างนุ่มนวลเลยนะครับแอร์เย็นสบายยึดเกาะถนนขับขี่ง่ายขับสนุก เจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหลังมาให้เราด้วย พวงมาลัยก็เบาช่วงล่างก็หนึบนุ่มแล้วเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับอันนี้เป็นจุดขายของเขาเลยเขาเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีมากๆนะฮะ มันแบบ feel มันสุภาพนุ่มนวลเหมือนขับรถเก๋งคันหนึ่งเลยนะฮะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราขับรถกระบะเลยนะฮะ เป็นรถกระบะที่ช่วงล่างแน่นหนึบยึดเกาะถนนโอ้โหขับมันขับสนุกฮะ แล้วออปชั่นก็ให้มาแบบไม่ค่อยกักนะสำหรับค่ายนี้ นะ ไม่อยากให้พลาดนะกับไมล์ 23,000 เท่านั้นเองปี 2018 แท้ๆสีดำดุๆแบบนี้เลย 2.2 XLT จะเหลือเท่าไหร่จากป้ายแดง 869,000 บาทเดี๋ยวไปฟังราคากันป้ายอ้าวใครที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตูยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้นะฮะ ความดุดันในสไตล์อเมริกันแฝงไว้ด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมโครงสร้างการออกแบบที่แข็งแรงปลอดภัยยึดเกาะถนนโอ้โหเรียกว่าขับนี่สนุกจริงๆเลยไม่อยากให้พลาดนะฮะไมล์น้อยอีกแล้วแนะนำคันนี้เลย 2018 Ford Ranger Double Cab 4 ประตู 2.2 XLT เกียร์ออโต้ยกสูง Hi-Rider ใหม่ 20,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยนะฮะตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง 869,000 บาทโมเดลผลิตปี 2018 แท้ๆเลยจดทะเบียนก็ 2018 รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ใช้ครับนะเป็นรถของผู้ติดตามเราในช่องอีกเช่นเคยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคามาด้วยสีดำดุดุเท่ๆแบบนี้เลยปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ 599,000 บาทพิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 579,000 บาทเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมยังมี warranty ให้ด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะรถเข้าศูนย์ฟอร์ดเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยถ้ารถสวยปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ไม่อยากให้พลาดรีบ add ไลน์มาด้านล่างเลยที่ ID Line ของเรา @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นที่คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com